ต้องมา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 
ป่าเขาลำเนา แต่เดือนหน้ารอวันนี้พี่น้อง กราบเรียนพี่น้อง เขตหกต้องกับ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ไม่สดสดหล่อนหล่อน ในเขตหก กันนักอึ้งจริงๆพี่น้อง ขู่แข้งเรา ตำรวจทหาร เต็มหมดกับ ลงมาลุ่มกระถือปักประชาธิปัตย์ กระลุ่นพี่น้องครับ แพ้ชนะกระเหลืองนึง แต่ลุ่นอยู่อย่างนึงลาวกับ ว่าต้องปลือให้ข้าราชการไทย มีคนชั่ว อำนาจ ทางทางตัวเองมีหน้าที่ดูแลประชาชน ถึงคนแล้วเขาลบไปซ้อนลูกก็ติดบ้านว่าผืนสักที่ครับ
สอนไม่เป็น
พอตัวเองชัวแต่แล้วอีซ้อนลงไว้ทำชัวยากมาก
สอนในชัวกันสอนในชัวกัน
การเมืองแบบพม่าครับ เพราะอะไรครับพอใช้อำนาจใช้ตำรวจใช้ทหารใช้กระบอกปืน มา ในจะเลือกแบบ อเมริกาแบบอังกฤษตบมือทีครับ ครับ ผมรู้ว่าพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ จำนวนมาก หน่อยใจกับที่ผ่านมาแต่พี่น้องที่เคารพครับ ในตัวครับ เหล็กเดียวตันเลขาธิการพรรคพูดแล้วว่า แสดงที่หมายลายมือได้ และดรเอเลยครับ คนแก่งคนมีความรู้เงี้ยวโบประเภทวันนี้ครับทำให้พี่น้องประชาธิปัตย์เบื่อ เพราะฉะนั้นต้องปรับกับผมทางเข้ามาประชาธิปัตย์